สวัสดีค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูคนราศีสิงห์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนราศีสิงห์ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง ดูแบบคร่าวๆนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คนราศีสิงห์ค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนราศีสิงห์ สองห้าหกเจ็ด ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง อืม หากมีสถานการณ์หรือบรรยากาศที่อาจจะต้องรอคอยเงียบสงบ หรือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ ก็นะ จะมีอาจจะมีสภาวะนะคะที่ต้องรอคอย รอคอยข่าวสารหรือว่ารอจังหวะ อาจจะต้องได้เขาเรียกว่าอาจจะมีโอกาสได้ทำสมาธินะ ได้รู้สึกสงบจิตสงบใจ รู้สึกอยากปล่อยวางบางอย่างด้วยนะคะ อืม อาจจะมีทางเลือกสิ่งที่ต้องคิดเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ หรือในบางคนบรรยากาศของความรักนะ ความรักความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามนะ ที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์อาจจะเป็นมิตรภาพก็ได้ค่ะนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ อืม เชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะมีการยุติ หรือมีการนิ่งเงียบสงบ หรือว่ามีปัญหาบางอย่างเนี่ย มันจะค่อยๆคลี่คลาย ปรับเปลี่ยนไปสู่จุดหรือทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ คือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูเหมือนมีการวางแผนการเดินทางนะคะ ในบางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ มีการเอ่ออาจจะต้องเดินทางไกลเนาะ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือมีการเอ่อจะตัดสินใจที่จะลงมือหรือว่าทำงานอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือเป็นปีของการที่น่าจะต้องลงมือทำนะ เพราะเหมือนน่าจะแบบมีการครุ่นคิดอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าลักษณะของการเดินทางเนี่ยนะ คือดูจะเป็นการเดินทางไกลซะมากกว่านะคะ จะมีการเดินทาง เอ่ เนี่ยค่ะ น่าจะมีการเดินทางไกลนะคะ อาจจะต้องแน่นอนใช้ยานพาหนะที่จะต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรือนะคะ เรือเครื่องบิน ยานพาหนะ หรือรถบัสอะไรก็ตามที่ทนทานต่อการเดินทางไกลนะคะ แล้วก็อาจจะมีสภาวะที่คุณอาจจะได้เป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เข้าไปควบคุมสถานการณ์บางอย่างนะคะ เป็นคนควบคุม เป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ หรือต้องบอกว่าปีหน้าก็เป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่ทุกสิ่งอย่างความสำเร็จนะคะ ของคุณนั่นแหละ มันจะขึ้นอยู่กับตัวคุณ อาจจะต้องควบคุมจิตใจด้วย ควบคุมจิตใจตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ อืม เอ่อ เพราะอาจจะมีสภาวะบางอย่างที่แบบเกิดความวอกแวกขึ้นมาทางจิตใจ หรือมีบางอย่างที่มันยากต่อการควบคุมอ่ะ อาจจะเจอคนดื้อ อาจจะเจอตัวเองนั่นแหละ เจอจิตใจ ที่มันหรือมีจิตใจที่มันอาจจะวอกแวก แล้วก็ตลอดจนเจอคนรอบตัวที่อาจจะดื้อรั้นไม่ฟังคุณ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำ หรือว่า กฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะคะ แล้วทีเนี้ยพอ เนี่ยคือมันเหมือนเป็นลักษณะของการที่จะต้องพยายามฝืนนะคะ ฝืนหรือพยายามควบคุมบางอย่างมากๆเลยนะ อาจจะเป็นใจคุณเอง หรืออาจจะเป็นบุคคล ใน บริวารนะคะ คนในสังกัดอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ ที่คุณอาจจะต้องคอยแบบ บังคับนะ คอยควบคุมพฤติกรรมอะไรแบบนี้ค่ะ และทีเนี้ยคืออาจจะต้องเป็นอีกปีหนึ่งที่ถ้ามีอะไรก็ตามที่ทำให้เราแบบวอกแวกหรือรู้สึกว่าเราคอยไป เอาใจไปไว้กับ สิ่งต่างๆมากเกินไปค่ะ คุณอาจจะต้องหันมาปิดหูปิดตาไม่ต้องไปสนอะไรมากจนเกินไป เราพยายามโฟกัสตั้งเป้าหมายของตัวเองแล้วไปให้ถึง นะคะ เพราะนั้นบางทีบางอย่างนะมันไม่จำเป็นมันไม่เกิดประโยชน์นะคะ เราไม่จำเป็นต้องไป ใส่ใจมากจนเกินไป อยู่กับสิ่งที่เป็นของคุณ อยู่กับสิ่งที่ ซื่อสัตย์ต่อคุณ อยู่กับสิ่งที่มันจะนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จ นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นกว่านะคะ เพราะนั้นคนทุกคนล้วนมีปัญหาของตัวเอง เพราะนั้นเป็นอีกหนึ่งใบที่อยากจะย้ำเลยค่ะว่าเป็นปีที่คุณน่ะควรที่จะควบคุมจิตใจตัวเองนะคะ ตั้งเป้าหมาย เพราะความสำเร็จรออยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเลยก็เป็นคำเตือนค่ะว่าคุณคือผู้กำหนดทุกอย่างควบคุมทุกอย่าง แต่คุณก็ต้องมีจิตใจที่มั่นคง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็อย่าไปวอกแวกหรืออย่าแบบ ไปใส่ใจอะไรมากที่มันไม่เกิดประโยชน์ เพราะคุณมีเป้าหมายที่สำคัญกว่า จะต้องทำให้สำเร็จ นะคะ เอ่อ ในบางคนอาจจะได้พบเจอมิตรภาพใหม่ๆนะคะ หรือมันมีสถานการณ์ของ เอ่อ การ เขาเรียกว่า ความรักความเมตตาค่ะ ที่มันบริสุทธิ์ใจเข้ามาด้วยนะคะ อืม แต่มอง มองเห็นว่ามันก็อาจจะแบบไม่ใช่อะไรที่มั่นคงถาวรมากนักนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นปีหนึ่งก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งอะค่ะ หรือเป็นช่วงช่วงหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งที่ได้พบเจอมิตรภาพดีๆ ได้พบเจอคนที่ดูเข้ากันได้ อะไรแบบนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีความเกี่ยวข้องกับเรือ ในบางคนนะคะ คุณอาจจะได้ล่องเรือ เดินเรือ ค่ะ ค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับน้ำกับเรือ ในบางคนอาจจะเป็นปีของการรับปริญญา หรือว่าวางแผนอะไรไว้จะได้จะประสบความสำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จอาจจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือน หรือว่าแม้แต่เป้าหมายเล็กๆที่คุณตั้งไว้อะค่ะ มันจะบรรลุอย่างแน่นอน คุณอาจจะได้รับเอกสารบางอย่างนะคะ เพื่อยืนยันหรือเป็นการรับรองคุณภาพของคุณ คุณ คุณภาพของงานคุณหรือรับรองในตัวคุณนะคะ ทำให้คุณนะมี เขาเรียกว่ามีโอกาสในการก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิตได้นะ เพราะฉะนั้นจะเป็นอีกปีหนึ่งที่จะนำพาคุณไปสู่สเต็ปถัดไปของชีวิตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แต่ขอปิดท้ายนิดนึงค่ะว่า ก็ถือเป็นอีกหนึ่งราศีที่คุณน่ะนะคะ ไพ่ออกมาเลยว่าคือคุณน่ะเป็นผู้ที่จะกำหนดทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง ขอเพียงมีสตินะคะ มีสติแล้วก็อย่าวอกแวกนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับหมายเลขเก้า ยี่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขเก้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สามหก เจ็ดสิบแปด ก็เป็นได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ